สักแป๊บหนึ่งนะคะ ชานมมานี่มามาชานม ชานม ชานมมามามาสวัสดีค่ะก่อนเร็วเร็วเร็ว สวัสดีจ้าก่อนแล้วสวัสดีจ้า ชานมมาแล้วค่ะ หลังจากที่ไม่ได้ไลฟ์สดชานมนานเลยใช่ไหม ใช่ไหมชานม ไม่ได้ไลฟ์สดชานมนานเลยเนาะมาทักทายนิดๆหน่อยๆนะคะ เดี๋ยวชานมเร็วๆออกมาเร็วๆเดี๋ยวพี่ๆก็มาแล้วเนี่ยโอ้ โดดเลย โดดโดดดงเลย โดดดงดงเลยไปไหนอะไปไหน สวัสดีจ้าก่อนหรือยังสวัสดีจ้าเร็ว เร็ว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  เดินไปไหน เดินไปไหนชานม นกมานกมา นกมานกมา นกมาไหม ทาน ทานมเสียงดังนกไม่มาเลยนกหนีไปแล้ว สวัสดีค่ะน้อง น้องอะไรเนาะ น้องหวานนะคะน้องหวานสาวลาวใต้ขอบคุณนะคะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ มาทักทายกันนะคะช่วงกลางวันนะคะ ดูดูชานมก็เห็นนก ชานมนกมาเหรอชานม ขอบคุณค่ะน้องน่ารักค่ะขอบคุณค่ะ เห็นนกนกมากินข้าวอยู่ข้างนอก ชานมเห็นนกเหรอ <laughs> ชานม ตัวนี้ชื่อชานมนะคะน้องชานม แมวสามสีขี้ดื้อ <laughs> แมวสามสีขี้ดื้อนะคะ ดื้อมากซนมากเลยนะคะ ขอบคุณนะคะขอบคุณน้องหวานมากๆเลย ที่เข้ามาทักทายกันนะคะ ไม่เจอกันนานเลยสบายดีไหมคะ <laughs> สบายดีไหมคะพี่ก็ไม่ได้ไปเนาะไม่ได้ไปหาน้องหวานนานเลย ดูดูดูชานมก็เจออะไร เจออะไรอะชานม นี่นี่นี่จับนกตัวนี้ดีกว่านี่เร็วเร็วเร็วจับนกตัวนี้ดีกว่า พี่ไม่เคยขึ้นตอน ตอนช่วงกลางวันนานเลยค่ะนานมากเลยไม่ได้ขึ้นเลยเกือบเดือนนะมั้งไม่เคยขึ้นเลยตอน ช่วงกลางวันขึ้นแต่ช่วงสองทุ่ม สองทุ่มกว่าๆนะคะ กลางวันไม่ค่อยมีเวลาเลยช่วงนี้ ไม่ค่อยมีเวลา ชานมอยากออกเหรอออกไม่ได้ข้างนอกมันเปียก ข้างนอกเปียก อ้าวอยู่ไหนน้องโดมสวัสดีค่ะน้องโดมสวัสดีค่ะแม่วา ขอบคุณแม่วานะคะ น้องโดมบอกอยู่ไหนอยู่บ้านค่ะน้องโดม <laughs> อยู่บ้านค่ะไม่ไปทำงานเปล่า มาค่ะทำงานอยู่ค่ะตอนนี้ทำงานอยู่ค่ะ แม่วาก็สวัสดีจ้าสาวลาวใต้กดไลค์แล้วนะครับแม่มน ขอบคุณค่ะขอบคุณลูกโดมนะคะ สาวลาวใต้ก็สวัสดีค่ะแม่วานะคะ <coughs> ตอนนี้ก็นี่ไงงานงานแม่มนนี่เลี้ยงแมวค่ะน้องโดมเลี้ยงแมว <laughs> แม่มนเลี้ยงแมวนะคะ ดูไปนู่นแล้วไปนู่นแล้วไปนู่นแล้วก็เห็นนกนกมานะคะนก จะมีนกนกเขามากินข้าว มากินข้าวแมว ก็เห็นนั่นวิ่งไปนู่นแล้ววิ่งไปนู่นแล้ว มีการแอบด้วยมีการแอบด้วย ดูดูดูเขาแอบเขาแอบแมวนะคะดูดูดู ดูเขาแอบแมวแอบย่องแอบย่อง ถ้าออกไปนี่ก็ไล่จับแมวแน่ๆเลย <laughs> ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะลุงไม้ขอบคุณลุงไม้นะคะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะ โทรศัพท์ก็เริ่มร้อนไม่รู้จะถึงยี่สิบนาทีหรือเปล่า <laughs> ขอบคุณมากๆเลยค่ะทุกกำลังใจเลยนะคะ ขอบคุณค่ะ แอบเหรอชานมแอบนกเหรอจะจับนกเหรอ หืม จะจับนกดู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  ดูทำท่าทำทาง